เหมือนกับว่าถามว่าเวลาม้าไปอยู่ที่ไหนทำไมถึงมีตัวแบบว่าระบบลงระบบลง เหมือนกับม้าเนี่ยเป็น ตัวเชื่อมระบบทั้งหมดของจักรวาลได้ ก็หมายความว่าทำไมถึงบอกว่าตัวเชื่อมระบบของจักรวาลได้ เพราะว่าเป็นอภิจิต อภิจิตนี่คือจิตที่ไม่สามารถเป็น ไม่สามารถที่จะควบคุม โดยใช้อัตราควบคุมจิตได้ ก็ให้จิตเนี่ยเป็นอิสระ แล้วจิตเนี่ยเมื่อมันเป็นอิสระแล้วมันจะคอนเน็กกับทุกสรรพสิ่ง และเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง เมื่อเราเหมือนตัวระบบหนึ่งของในจักรวาล ตัวเราเองเหมือนตัวหนึ่งในระบบของจักรวาล เมื่อเราเป็นตัวระบบของในจักรวาล เมื่อเราอยู่ตรงไหน จักรวาลจะคอนเน็กมาเพื่อเอาพลังของจักรวาลเนี่ยมาถ่ายเทที่เรา แล้วระบบก็เหมือนคล้ายๆว่า คลื่นของพลังงาน โอ้เนี่ยมันมันบอกไม่ถูกอ่ะ เออ เรา Black Black Friday is center with the one one the having the having the earth light earth you see it it lock in lock space space sun น้องปุ๊กลองอธิบายอ่ะ
ก็เวลาที่ระบบลงมา
โอ้โอ้มันสุดมันสุดยอดมากตอนเนี้ย
ม้า ม้าก็จะแบบเป็น
ตัวกระจาย
ตัวกระจายสัญญาณแล้วก็จะแบบว่าเหมือนแผ่กระจายไปช่วยคนที่
เออ
area นี้หรือช่วยชาวโลก
อ่า
แล้วก็ทำให้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเคลียร์แล้วก็ดีขึ้น
เอาโทรศัพท์มา โอ้
You you say I love I love I happy love I go center the body body center love I love I help ซ้ายซ้ายมันมันอธิบาย
จักรวาลส่งความรักลงมาแล้วก็กระจายความรักออกไป ทะอ่าอันนี้คือทุกศาสนาทั้งศาสนาพุทธศาสนาอะไรก็แบบกระจายออกไป
Easy you good love
เรื่อยๆแผ่กระจายความรักความรักส่งผ่านมาและส่งออกไป
ไลฟ์สดอะ
ไลฟ์สดนะมา
อืม เหมือนกับว่า